วันนี้นะครับเราจะมารีวิวชุดกรองแขวนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ กรองแขวนฟิลเตอร์นะครับ จะใช้กับตู้ใบนี้เลยนะครับ ก็คือตู้ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เพราะว่าตู้นี้ไม่มีกรองข้างนะครับ หรือว่ากรองมุมนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยจะขุ่นมัวๆนะครับ มีเศษ ขี้ปลานะครับ เศษสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ฟุ้งเต็มตู้ไปหมดเลยนะครับ กรองแฟนซีที่เราใช้อยู่นะครับ ก็ จัดการไม่อยู่นะครับ จริงอยู่อาจจะมีพวกเศษฝุ่นเศษอาหารปลาที่แตกเป็นผงนะครับ ติดอยู่ในใยกรองก็จริงนะครับ แต่เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราตัดสินใจกับทีมงานนะครับ ว่าเราจะทำคลิปวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอสั้นนะครับ เป็นวิดีโอ short นะครับ ความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ แต่ มาคิดดูอีกทีนะครับ ก็ตัดสินใจกับทีมงานอีกครั้งหนึ่งว่ามันน่าจะมีเนื้อหาที่มีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ เราจึงไม่สามารถที่จะทำเป็นวิดีโอ รวบรวมเนื้อหานะครับ ให้อยู่ได้ภายในหนึ่งนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะทำเป็นคลิปวิดีโอปกติออกมานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาสาระที่ดีนะครับ มีการแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักเลี้ยงปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ออกไปสู่สาธารณะได้นะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง KKB Class Room ก็ได้นะครับ เราก็จะได้หาผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มีประโยชน์ต่อการเลี้ยงปลานะครับ มารีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาติดตั้งเจ้ากรองแขวนฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วก่อนนะครับ ว่าทำไมมันต้องมีแบบที่ ไม่มีกรองข้างหรือกรองมุมมาจำหน่ายนะครับ ก็คือตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย ถ้าเป็นตู้โล่งๆเนี่ย มันจะมีราคาที่ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าประมาณ ร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ผู้ที่เริ่มเลี้ยงปลาบางคนเนี่ยก็อาจจะมีงบประมาณไม่ได้มากนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าจะต้องเริ่มจากตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็คือไม่มีกรองนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีอยู่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมันทำให้ปลาเนี่ยมีพื้นที่ว่ายน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดมีกรองมุมตรงเนี้ย พื้นที่ว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นกรองด้านข้างนะครับ ที่เป็นกรองด้านข้างแนวยาวแบบนี้ พื้นที่การว่ายน้ำของปลาเนี่ยมันก็จะหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูจากตัวอย่างตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ขนาดเท่ากัน เห็นไหมครับว่าตรงบริเวณตรงนี้จะเป็นกรองมุมสีดำนะครับ กินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าพื้นที่การว่ายน้ำของปลาเนี่ยมันหายไป ตู้ล่างเนี่ยจะมีพื้นที่ว่ายน้ำทั่วทั้งตู้เลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า เห็นไหมครับ มันจะไม่สามารถดูดขี้ปลาขี้ผงอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ย กักเก็บไม่ได้เลยนะครับ กรองแฟนซีก็เอาไม่อยู่นะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องมีตัวฟิลเตอร์นะครับ กรองแขวนตัวนี้เข้ามาช่วยให้มันดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่สามารถสู้ตู้ที่มีกรองมุมหรือกรองข้างได้นะครับ ตอนนี้ผมเอาปลาออกไปประมาณห้าตัวแล้วนะครับ เพราะว่าปลามันแน่นนะครับ มันเยอะเกินไปนะครับ ต่อให้ระบบกรองดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นกรองมุมกรองข้างหรือกรองล่างนะครับ ถ้าปลามันแน่นเกินก็บางทีก็เอาไม่อยู่นะครับ ต้องพยายามลดปริมาณปลาให้มันพอดีนะครับ ให้สัดส่วนมันได้กับขนาดตู้ ถ้าสมมติเลี้ยงปลาทองไซส์ประมาณขนาดนี้สองตัวนะครับ ใช้กรองแขวนก็เอาอยู่นะครับ ถ่ายน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ยังได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตู้ที่มีกรองข้างหรือกรองมุมนะครับ ส่วนตัวผมเองชอบเลี้ยงปลาในตู้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ ยี่สิบสี่ สามสิบหก หรือ สี่สิบแปด นิ้ว ผมมีความรู้สึกว่าเวลาเลี้ยงปลาตู้โล่งๆแบบเนี้ย มัน มันดูคลีนดูสะอาดตาดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกท่อต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นตัวใยกรองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวบอดี้มันนะครับ แบบนี้นะครับ จะมีปั๊ม น้ำตัวเล็กอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ มีฝาปิด อันดับแรกนะครับ เราก็จะ ต้องใส่ใยกรอง มีเป็นแค่สองชิ้นนะครับ ใส่ตามล็อกลงไปได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้ ที่เหลือก็จะเป็นชุดข้อต่อท่อต่างๆนะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับ เอาข้อที่เป็นตัวงอแบบนี้นะครับ เสียบลงไปสวมกับตรงปั๊มตรงนี้นะครับ กดลงไปได้เลยนะครับ มันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะครับ แล้วมันก็จะยื่นออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อด้วยนะครับ ใช้ท่อที่เหมือนตัวเลขสี่แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็จะมีท่อที่เป็นชิ้นเดียวยาวๆแบบนี้นะครับ เสียบด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นตะแกรงทีๆแบบนี้นะครับ เสียบปิดด้านล่างอีกทีนะครับ ทีนี้ก็เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็น skimmer นะครับสำหรับกรองสิ่งสกปรกหน้าน้ำนะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับวิธีนำไปเกาะตรงขอบตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดบริเวณนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้านนี้ชัดๆก่อนนะครับ ถ้าสมมุติเราแกวะกับขอบไปแล้วเนี่ย มันจะโอนเอ็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือมันจะไม่ตั้งตรงแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนตัวข้างล่างนี้นะครับ มันจะหมุนได้นะครับ ถ้าเราหมุนมาเนี่ย มันก็จะชนกับตรงบริเวณกระจกเลยนะครับ แล้วมันจะตั้ง balance ได้พอดีแบบนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำมันยังไม่ท่วม skimmer ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาเติมให้เต็มนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำใส่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝา สมบูรณ์แบบนะครับ ระบบกรองแขวนทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มประสิทธิภาพ กรองแขวนนะครับสำหรับตู้ปลาขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็สามารถหาซื้อมาใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่มีตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วโล่งๆนะครับ แล้วตู้มันค่อนข้างที่จะขุ่นมัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีนะครับสำหรับกรองแขวนฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ